Hello guys, how are you? ครับ Maiyoy Channel
เอาละครับมาถึง บูธที่สามของงานนี้แล้วนะ ก็คือเจ้า อัศวินสีส้ม KTM นั่นเองนะครับ มาดูกันเลยว่า ปีนี้ อัศวินสีส้ม KTM มีอะไรไหมเราดูกันบ้างนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธ KTM พูดไปเลยแล้วกัน ตัวนี้ KTM ปีนี้ Motor Show สองพันยี่สิบ มีอะไรดีบ้าง มาตัวมาด้วยเจ้า นี่อะไรวะ
สามเก้าศูนย์
สามเก้าศูนย์ Adventure
ใช่
อ่ะเราตีว่าชื่อ Adventure นั่นเอง ก็เครื่องเดียวกับเจ้า อาร์ ซี สามเก้าศูนย์ กับ Duke สามเก้าศูนย์ นั่นเองนะครับผม สูบเดียว สองร้อยเก้าสิบ ซีซี ยังไม่เปิดราคานะ ทาง KTM บูม เอามาโชว์ให้ดูนะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไง สำหรับผู้ที่ชอบชอบแนว Adventure นะฮะ แต่ต้องการเครื่องไม่ใหญ่ราคาไม่แรงนะครับ ก็ เจ้า Adventure สามเก้าศูนย์ นั่นเอง อ๋อ เครื่องยนต์สูบเดียว สามร้อยเก้าสิบ ซีซี นะครับ ล้อจะเป็นล้อแม็กอยู่นะ แม่ก็ไปเปลี่ยนล้อซี่เอาก็ได้นะครับ นี่ฮะ โช้คปรับได้นะ ที่น่าตกใจมากคือโช้คปรับได้ แล้วก็ ตัวไมค์นะครับ ก็จะเป็นไมค์ตัวเดียวกับตัว Duke สามเก้าศูนย์เองที่ออกขายไปสักพักแล้ว ผมเปิดเหมือนกันนะ มีกัดแฮนด์มาให้พร้อม แล้วก็ ชิล จะค่อนข้างเล็กนิดนึงนะฮะ ก็ไปเปลี่ยนเอาได้นะครับ เป็นชิลสูงเพราะว่าน่าจะมีของแต่งเร็วๆนี้นะฮะ แต่ว่าราคายังไม่เปิดนั่นเอง ไฟหน้าก็เป็นไฟแบบแยกชิ้นนะครับ รับ ดี เอ็น เอ มาจากตัวแข่งดาก้าเต็มเหนียวนะฮะ แล้วก็มาดูพี่กลางนั่นเองนะฮะ พี่กลางคือเจ้า KTM เจ็ดเก้าศูนย์ Adventure ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่เอก อันนี้พี่เอกครับ สวัสดีครับผมอ่า
สวัสดีครับ
พี่เอกของเราแล้วมาเจอที่งาน
ก็ ตอนนี้เห็นคร่าวๆลับๆแบบกระซิบกระซิบมาอยู่ประมาณห้าแสนนิดๆ
ห้าแสนนิดๆนะครับ สำหรับคนที่ใครที่สนใจ Adventure ไซส์กลาง น้ำหนักไม่เยอะนะฮะ ราคามันก็ถือว่าไม่ได้แรงมาก ก็กลางๆถ้า
แต่เขาเปิดจองนะ
เขาเปิดจอง ถ้าเทียบกับคู่แข่งโดยตรงอย่างเจ้า เอฟ แปดห้าศูนย์
ครับ
อ่า อันนั้นคือคู่แข่งโดยตรงเลย ไซส์แปดร้อยนะฮะ
ที่ว่านี่ work น่าจะ work
อันนี้น่าจะ work อันนั้นออกไปทางแนว
แนวแนว
อ่า touring adventure
แนว touring อ่า
อันนี้แม่ง enduro เลย
adventure เลยใช่
อันนี้คือ adventure enduro เลย
ไม่ต้องคิดไม่ต้องเปลี่ยนเลยลุยเลยอ่ะ
ดูนะครับ ให้ยางมาคือออกศูนย์ไปมึงเข้าป่าไปเลยนะฮะ ตัวไม้นะครับ ตัวไม้จะเหมือน สามเก้าศูนย์ เหมือนเดิม ซึ่งตัวไม้นี้เป็นจอสีนั่นเอง ที เอฟ ที
แต่น่าจะทำมาคล้ายๆ Super Adventure หนึ่งสองเก้าศูนย์
อ่าก็เหมือน
นะ
เหมือนตัวหนึ่งสองเก้าศูนย์นะครับ ไฟหน้าล้ำหน่อยนะฮะ
ใช่ ล้ำหน่อย
แล้วก็มีชิลบังอากาศ สวยงาม ไม่ใหญ่โตแต่สวยนะ
แต่ที่ชอบนี่
อ่า อันนั้นคืออะไรครับ
ถังถัง
ถังน้ำมันใช่ไหม
ถังน้ำมัน
อ๋อ ตรงนี้ก็ถังน้ำมันใช่ไหมพี่อ๋อ
ใช่ครับถังน้ำมันครับ
มันเป็นถังแบบพลาสติกนะ
ใช่เขาเรียกถังใหญ่อ่ะ
อ่า
นะ
คือเหมือนแต่งถังใหญ่มาให้แล้วถ้าเป็นภาษา
ใช่
บี เอ็ม ก็คือนี่คือแต่งถังใหญ่นั่นเองอ่า
ใช่แต่งถังใหญ่
ก็ตัวท่อสวยงามนะครับ ท่อเดิมให้ความสวยงาม
แต่ swing arm ยังเหมือนเดิมนะ
อ่า swing arm เป็นสไตล์ของ KTM นะ
เออ
ก็ไม่ว่าจะรุ่นไหนนะครับ ก็จะมาเป็น swing arm แนวนี้
ใช่แล้วก็โครงก็จะเหมือนเดิม
ตัวเครื่องยนต์นะเป็นเครื่องยนต์อ่าเจ็ดร้อยเก้าสิบซีซีนะครับ พีราเลียอ่า Pirelli
เรียวใช่
twin ก็คือสูบคู่นั่นเอง สูบคู่ส่วนปั๊มเบรกโช้คหลังครับ KTM นี่เป็นรถแนว adventure วิบากแล้ว เรื่องโช้คเขาจะให้มา
ค่อนข้างดีหน่อย
สุดสุดนะฮะ โช้คของเขาผูกขาดกับเจ้าคือ ดับเบิลยู พี นั่นเองครับ White Power ของเรานะฮะ ซึ่ง White Power เป็นโช้คแนวนี้อยู่แล้ว ซึ่ง ทำมาเพื่อ
แต่ให้มาดีคู่โอเคนะ
ลุย ใช่ใช่ใช่ตัวนี้เป็นดิสคู่ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ ทั้งสองฝั่ง หม้อน้ำหรือ oil วะ หม้อน้ำไม่รู้นะฮะ
อันนี้อะครับอันนี้ระบายความร้อนด้วยน้ำครับ
อ๋อหม้อน้ำนะครับสองฝั่ง ตัวบังโคลนหน้านะฮะ ก็เป็นอ่าพลาสติก เอ บี เอส ฮะ แนวสไตล์วิบากคือ
ใช่บางคนลอย
ล้มลงล้มล้มลงพุงลงพื้น บิดได้ไม่แตกไม่หักอ่า
ใช่
ไว้ลุยโดยเฉพาะ
ใช่บางคนลอยจะไม่เหมือนกับตัวเก่าๆ
ใช่ครับ
อย่างตัวเก้าเก้าศูนย์ยังเป็นบางคนที่แบบ ไอ้นี่อยู่
ต้องต้องบอกว่าจากที่ผมดูมาแล้วอ่ะชิ้นนี้น่าจะเบิกแล้วถูกที่สุดในรถคันนี้ นะฮะ ดูจากลักษณะวัสดุวัสดุแล้ว โอเคเราไปดูคันต่อไป สำหรับเจ้า KTM เจ็ดเก้าศูนย์ Adventure นะครับ มีมาให้สองสีนะ ส้มขาวกับขาวส้มนะฮะ ต่างกันตรงไหนวะเนี่ย แล้วก็ มาถึงเจ้า Neked คันดุนะครับ เจ้า Duke เจ็ดเก้าศูนย์นั่นเองนะ Duke เจ็ดเก้าศูนย์เที่ยวนี้ มาพร้อมรูปโฉมที่แบบ บอกเลยว่าเดี๋ยวผมพาไปดูรุ่นพี่ใหญ่ พี่ใหญ่จอดอยู่นู่นนะฮะ Super Duke นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกัน Duke เจ็ดเก้าศูนย์นะครับ สังเกตว่า ไมค์จะไม่เหมือนตัวอื่นนะฮะ ไมค์ตัวนี้น่าเป็นไมค์แบบโฉมเก่านะครับโฉมใหม่จะเป็นไมค์อย่างที่ผมพาดูเมื่อกี้ ถังน้ำมันบอกเลยว่าเล็กมาก เหมือนถังน้ำมันของรถ สามร้อยซีซีนะ แต่นี่คือ เจ็ดร้อยเก้าสิบซีซี สูบคู่นะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะฮะ แล้วก็นี่เติมน้ำง่ายมาก สำหรับช่วงล่างเบรกนะครับ เหมือนเดิมช่วงล่างโช้ค ดับเบิลยู พี หัวกลับนะฮะ แล้วก็เบรก KTM นะฮะ แต่ว่าทรงนี้รู้เลยนะครับว่าเจ้าไหนทำให้นะฮะ คือแบมโบ้นั่นเองนะฮะ <laughs> ตัวคลัตช์จะเป็นคลัตช์สายเหมือนเดิมนะครับ นี่ แล้วก็ ที่น่าตกใจคือสำหรับ Neked ทรงนี้นะครับ แต่ว่าแหมท่อ ท่อทำมาเป็นแนวสายลุยนะฮะ ไม่ลงล่างนะครับ ขึ้นบนเลยทีเดียว ยิงใส่หน้ากันไปเลย อ่าโอเค อันนี้มาดูเจ้าน้องเล็กนะฮะ Duke สองร้อยนั่นเองนะครับ หนึ่งสูบสองร้อยซีซี หน้าตาจะเหมือนเจ้ารุ่นพี่ใหญ่นะครับ ยกเว้นไฟหน้า ไฟหน้าจะไม่ใช่เป็นแบบ แอล อี ดี แยกคู่นะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ แบบเดิมนะฮะ มีหลอดไฟปกตินะครับ แต่ว่า มี daylight มาให้ นะ ติดหน้าเดี่ยวนะครับ ถังน้ำมันบอกเลยว่ายังดูใหญ่กว่าเจ้าเจ็ดเก้าศูนย์อีกนะ แต่ไมค์ไมค์ยังเป็นแบบเดิมนั่นเองก็คือไมค์รุ่นเก่านะฮะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่เปิดราคานะครับ ทาง KTM เอารถมาโชว์งานนี่เฉยๆนะฮะว่า จะมีตัวไหนมานำเสนอขายกันบ้างมาพร้อมกับ ฮัสซาวาน่านั่นเอง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ตอนนี้เรามาดู ที่ใหญ่สุดนะครับของ เจ้า KTM นะฮะ เป็นเรือธงตัวแรงนะครับ กับเจ้า Super Duke พันสองเก้าศูนย์นั่นเอง บอกเลยว่าสี เจ็บมาก สวยมาก โหดมาก เจ้า Super Duke พันสองเก้าสิบตัวนี้นะครับ เป็นโฉมใหม่นะฮะ สีใหม่โฉมใหม่ มากับ ไฟหน้าแยกคู่ มีร่องรับลมตรงกลางนะครับ ตะข่ายเหล็กพร้อม ไฟหน้าบอกเลยว่าโหดสิ้นดี <laughs> บังโคลนสวยงามนะครับ โช้คหน้า ดับเบิลยู พี ขนาด สี่สิบแปด มิลนะ หนาๆก็ไม่เลย แน่นมาก ล้อเบรก เบรกจานเบรกสังเกต สังเกต แบมโบ้นะครับผม คือจัดเต็ม มีการสะบัดมาให้พร้อม แล้วก็ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ ขนาดโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่เหมือนเดิมนะครับผม บอกเลยว่าสวยนะ ไม่เป็นจอสีแน่นอนมาพร้อมกับ ฟังก์ชันปุ่มปุ่มอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ บอกเลยว่าโหดมาก ราคายังไม่เปิดใช่ไหมฮะ ล้านสามนะครับ ก็ใกล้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 เคียงราคาเดิม โอเค ก็ ราคาไม่หนีของเดิมแน่นอนนะฮะ สำหรับเจ้า Neked พันโหดอย่าง Super Duke พันสองเก้าสิบ ตัวเบาะ หนัง Alcantara นะครับ จับดูก็รู้นะครับ รับรับดูได้ถึงความ ฮารูฮาราของรถหลักล้านนะ <laughs> ตัวโช้คหลังนะฮะโช้คหลัง ปรับได้ด้วยนะ แหมแค่โก้มาหมุนเท่านั้นเองอยากอ่อนอยากแข็งนะฮะ ไม่ใช่โช้คไฟฟ้านะครับ แต่ว่าเป็นโช้คแบบมี sub tank นะของ ดับเบิลยู พี เช่นกัน ตัวพับเบรกหลังเป็นของ Brembo นั่นเองนะก็ให้มาสุดไปเลยนะ สุดๆกันไปเลยนะครับ เสียงของสูบ V พันสองเก้าสิบต้องบอกว่ากระหึ่มนะฮะถ้าใส่เป็นท่อแต่งเสียงแสกดักแน่นอนนะฮะ <laughs> ขับมานี่ เสียวไส้ไหลไปเลยสำหรับผู้ชายก็ได้เสียงนี้ก็จะรู้สึกสะทวงสะท้านสะทวงนะครับ เหมือนเจอผู้หญิงสวยๆร้องอ้างๆนะฮะ <laughs> คลางเพราะๆให้เราฟังนะครับผม ก็ ตอนนี้มาดู ชุดหลังนะครับเป็นแบบ Pro Arm นั่นเองครับ พร้อมจานเบรก Brembo ปั๊มเบรก Brembo มาพร้อมกับตัวยางของ Bridgestone นะครับ Bridgestone ไซส์สองร้อยนะฮะยางหลังใหญ่โตมหาลานนะฮะ พูดผิดพูดถูกไปหมดแล้วครับตอนนี้เหนื่อย Battlax นั่นเองนะครับ Bridgestone Battlax นะฮะ ก็ คุณภาพสมราคานะ สำหรับบูธ KTM นะครับ ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะฮะสั้นๆ หลักๆเลยที่เพื่อนๆน่าจะ ตื่นเต้นกันเป็นพิเศษสำหรับสาย Adventure ทั้งหลายนะครับ ก็คือเจ้า สามเก้าศูนย์ Adventure นั่นเองนะฮะ มาถ้าเดาราคานะ ผมว่าไม่เกิน สองแสน เป็นที่ สองแสนนิดๆนะ ตัวนี้บอกเลยว่าจะ อาจจะทำให้ KTM กลับมาอยู่ในกระแสความฮิตของบ้านเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าบริษัทใหม่นะฮะจะดูแลลูกค้ากับอะไรดียังไงนะครับ ใช้ของเก่าให้เป็นบทเรียนนะความผิดพลาดที่ผ่านมา ผมว่าเชื่อว่าแบรนด์นี้นะครับ มีโอกาสประสบความสำเร็จในเมืองไทยสูง โดยสาย Adventure นะครับ จากเบื้องลึกที่ว่าแบรนด์นี้ กำเนิดมาจาก สายวิบากนั่นเอง Adventure นะฮะ ก็ สำหรับที่เพื่อนๆขับ KTM อยู่นะครับ ตอนนี้ก็สบายใจได้นะฮะ มีบริษัทมารองรับเรียบร้อยแล้วนะครับ บริษัทบูมนั่นเองนะ ก็ รอเปิดตัวนะครับ จับเจ้า สามเก้าศูนย์ Adventure นั่นเองนะฮะ สวยงามมาก คันนี้ ราคาไม่แรงลุยได้ทุกที่นะฮะ รถมีน้ำหนักเบาแน่นอนครับ KTM โอเค ไปดู Husqvarna กันต่อ คลิปนี้ผมขอแถมเป็น Husqvarna เล็กน้อยนะครับ เพราะว่า Husqvarna มีมาโชว์อยู่สามคัน ก็คือเจ้า สี่ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ ตัวใหญ่นะฮะ แปดศูนย์หนึ่งหรือเปล่า เจ้า Husqvarna ตอนนี้มีมาโชว์ก็คือ เจ้านี่ครับเรียกไม่ถูกเหมือนกัน อะไรวะ สปคือนั่นแหละเรียกไม่ถูกนะฮะชื่ออ่านยากมาก <laughs> ก็เป็นแนว Neked กึ่งสายลุยนะครับสูบโตนะฮะอลังการงานสร้าง วัสดุวัตถุดิบนะครับตัวนี้กี่ซีซีไม่แน่ใจ รูปร่างจะดูเหลี่ยมๆนะอ๋อนี่สองร้อยห้าสิบเว้ย นี่รถสองร้อยห้าสิบหมดเนี่ย ไอ้ยะ รถสองร้อยห้าสิบซีซีนะครับของ Husqvarna นั่นเองนะฮะ เป็นแนว Neked กึ่งลุย มาให้ชมกันนะครับ ราคาต้องบอกว่ากรีดการ์ดกันแน่นอนนะฮะถ้าได้ยินนะผมก็ไม่อยากได้ยินราคาเหมือนกันนะครับ ขอให้ทำราคากันดีๆหน่อยนะฮะตอนนี้ราคายังไม่เปิดนะครับว่าอยู่ในการควบคุมของบริษัทใหม่นะครับ เราก็รอราคาเปิดวันนี้เขามาโชว์ตัวเฉยๆนั่นเอง มากับเจ้า สี่ศูนย์หนึ่ง นะฮะเราก็มาดูก่อนว่าราคาเปิดมาจะเป็นยังไงครับถ้าเหมือนเดิมคือแพงไส้แตกนะฮะแต่ถ้าคุมราคาได้ก็ถือว่ามีอนาคตในเมืองไทยนะครับ ก็เป็น Neked คันหรูนะ ไม่ไม่เหมือนชาวบ้าน โอเค ตัวนี้บอกเลยว่าผมยังไม่เห็นบนท้องถนนเท่าไหร่นะ อาจจะเป็นเพราะว่าของเก่าด้วยเนื่องด้วยราคาด้วยนะครับ แต่ว่ามันน่าขับนะรถมันเบา วัตถุดิบดีออกแบบสวยนะครับก็สำหรับคนที่ชอบ มาดูได้ที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบ ปีนี้นะ เอาละครับสำหรับ บูธ KTM Husqvarna ในงานครั้งนี้นะฮะผมก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะ เดี๋ยวไปหาน้ำกินก่อนเริ่มคอแห้งพูดเยอะนะครับผมก็มาพาเพื่อนๆมาชมบูธ มอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบ ในปีนี้นะครับยังอยู่ในช่วงของวิกฤตโควิดนะ ที่เตรียมจะมารอบสองอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็ต้องรีบมาถ่ายๆไว้ก่อนนะ <laughs> โอเคไปเจอคลิปต่อไปเราไปคาวากันสวัสดีครับผม เปิด สำหรับบูธคาวานะครับก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะสำหรับปีนี้ เจ้า แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ นะครับที่หลายคนรอมานานจากประเทศอินโดนะฮะ แต่เป็นที่น่าเสียดายนะเพราะว่า อ่า